ชาวญี่ปุ่นสมัยโบราณนั้นเชื่อว่าเราทุกคนนั้นเกิดมาพร้อมกับหน้ากากจำนวนสามใบ ที่มันติดตัวของเราแต่ละคนมาตั้งแต่เกิดนั่นเอง ซึ่งพูดได้เลยว่าหน้ากากแต่ละใบของเราแต่ละคนนั้น หน้ากากใบแรกนั่นก็คือหน้ากากใบที่คุณแต่ละคนนั้นจะแสดงมันให้โลกใบนี้และผู้คนต่างๆมากมายได้เห็น หน้ากากใบที่สองจะเป็นหน้ากากที่ว่าคุณแต่ละคนนั้นจะแสดงมันให้เพื่อนๆคนสนิทรวมถึงคนในครอบครัวของคุณได้เห็นเพียงเท่านั้น และหน้ากากใบที่สามนี้นั้นมันก็คือหน้ากากที่คุณแต่ละคนจะไม่ยอมที่จะแสดงมันออกมาให้ใครได้มีโอกาสได้เห็นหรือยนโฉมหน้ากากใบนี้เลยนั่นเอง เพราะว่าหน้ากากใบสุดท้ายที่ว่านี้นั้น จะเป็นหน้ากากใบที่พูดได้เลยว่ามันจะเป็นหน้ากากที่สะท้อนให้เห็นถึงธาตุแท้ของเราแต่ละคน อีกทั้งยังเป็นหน้ากากใบที่เราแต่ละคนนั้นมักจะใช้เป็นที่หลบซ่อนของตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคนด้วยนั่นเอง ซึ่งปกติทั่วไปแล้วตามธรรมชาติของมนุษย์นั้น เราทุกคนนั้นแต่ละคนต่างที่จะล้วนแล้วมีเอกลักษณ์ท่าทางอุปนิสัยความเป็นตัวของตัวเองที่ล้วนแล้วแต่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแน่นอนว่าหากพูดถึงคำว่าตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคนแล้วนั้นมันก็ย่อมที่จะแน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราแต่ละคนนั้น จะยอมที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเหล่านั้นออกมาให้โลกใบนี้ได้เห็นได้ยลโฉมมันง่ายๆนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเราแต่ละคนไม่มีใครที่จะสามารถรู้ได้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของเราเหล่านั้นมันจะหลบซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากใบไหนกัน พูดได้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคนนั้นเชื่อกันว่าเราแต่ละคนก็มักจะหลบซ่อนตัวตนที่แท้จริงเหล่านั้น ไว้ภายใต้หน้ากากใบที่เราแต่ละคนนั้นรักและหวงแหนมันที่สุดนั่นเอง ซึ่งหน้ากากใบที่ว่านี้นั้นมันก็มักจะเป็นหน้ากากใบเดียวกันกับหน้ากากใบที่เราแต่ละคนนั้นมักจะหลบซ่อนมันจากโลกใบนี้ และหน้ากากใบที่ว่านี้นั้นมันก็มักจะเป็นหน้ากากใบเดียวกันกับหน้ากากใบที่เราแต่ละคนนั้นจะไม่ยอมที่จะเปิดเผยมันให้ใครนั้นได้เห็นหรือยนโฉมมันง่ายๆนั่นเอง และมันก็พูดได้เลยว่า มันก็ใช่ว่าตัวตนที่แท้จริงเหล่านั้นมันจะหลบซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากเหล่านั้นของเราแต่ละคนได้เสมอไปนั่นเอง ก็เพราะว่าในการที่ชีวิตของเราแต่ละคนนั้น ถึงคราวที่มันตกต่ำย่ำแย่ ในยามที่ชีวิตของเราแต่ละคนนั้น ต้องพบเจอกับทางตันมันก็พูดได้เลยว่า ช่วงเวลาที่ว่านั้นเองมันสามารถเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราแต่ละคนนั้น สามารถเผยตัวตนที่แท้จริงของกันและกันออกมาให้เห็นซึ่งกันและกันได้นั่นเอง เพราะว่าในยามที่ชีวิตของเราทุกคนนั้นจะต้องเกิดสภาวะวิกฤตหรือตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่มันบีบบังคับของชีวิตนั้น หลังจากที่สมองเรารับรู้ว่า เราแต่ละคนกำลังตกอยู่ภายในสภาวะที่คับขันนั้นณจุดที่ว่านั้นสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนนั้นมันจะพยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่จะนำพาตัวของพวกเราแต่ละคนนั้น ให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่วิกฤตเหล่านั้นให้ได้นั่นเอง ซึ่งขณะที่สัญชาตญาณของเราแต่ละคนกำลังทำงานปกป้องเราแต่ละคนให้พ้นวิกฤตอยู่นั้น หน้ากากของเราแต่ละคนที่ใส่อยู่นั้นมันจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคนนั่นเอง เพื่อที่จะใช้ตัวตนที่แท้จริงรวมถึงอุปนิสัยธาตุแท้ของเราแต่ละคนที่มีนั้น พยายามที่จะนำพาตัวของเราแต่ละคนให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายของแต่ละคนได้นั่นเอง แน่นอนว่าในการใช้ชีวิตของเราแต่ละคนนั้น เราแต่ละคนนั้นก็ย่อมมีช่วงเวลาชีวิตรวมถึงจังหวะชีวิตของเราแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นธรรมดาที่ในแต่ละวันของการใช้ชีวิตนั้น เราทุกคนนั้นจะมีจังหวะหรือช่วงเวลาของชีวิตที่มันแตกต่างกันออกไป ในวันนี้สำหรับบางคนนั้น มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหรือจังหวะชีวิตที่มันอาจจะตื่นเต้นเร้าใจ มีความสุขสนุกสนาน และในขณะเดียวกันณช่วงเวลาที่ว่านี้มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ใครบางคนนั้น อาจจะต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่มันอาจจะแสนโหดร้ายและสิ้นหวังของชีวิตได้เช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งช่วงเวลาหรือจังหวะของชีวิตต่างๆเหล่านั้นมันก็ทำให้เราทุกคนนั้นได้รู้ว่า เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่ชีวิตของเราแต่ละคนนั้น มันย่อมที่จะมีทั้งขาขึ้นและก็มีทั้งขาลงนั่นเอง ซึ่งมันก็แน่นอนว่า ช่วงเวลาและจังหวะชีวิตเหล่านั้นมันก็สามารถเป็นไปได้ทั้งช่วงเวลาที่จะนำพาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และช่วงเวลาเหล่านั้นมันก็สามารถที่จะเป็นไปดังเช่น สิ่งที่จะเข้ามาทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยบาดแผลที่แสนเจ็บปวดให้เราแต่ละคนได้เช่นเดียวกันนั่นเอง และมันก็จริงที่ว่า บนโลกใบนี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมที่จะมีด้านตรงกันข้ามเสมอ มีสุขก็ย่อมมีทุกข์ มีสมหวังก็ย่อมมีผิดหวัง มีหัวเราะก็ย่อมที่จะมีร้องไห้ซึ่งนั่นก็พูดได้เลยว่า เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่ธรรมชาตินั้นมักจะชอบสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมักจะมีด้านตรงกันข้ามเสมอนั่นเอง และพูดได้เลยว่าบางครั้งธรรมชาติก็เหมือนจะเล่นตลกชอบหมุนกลับสลับเปลี่ยนให้สิ่งต่างๆนั้น มันสลับปรับเปลี่ยนกันจนบางครั้งด้านแต่ละด้านของสิ่งต่างๆเหล่านั้นชอบหมุนกลับสลับเปลี่ยนจนบางครั้งนั้นพูดได้เลยว่าณจุดสูงสุดของชีวิตนั้น มันก็มักจะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่มันสวยงามและน่าจดจำเสมอไป และบางครั้งณช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มันต่ำสุดของชีวิตนั้น มันก็สามารถเปรียบเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจและน่าจดจำได้เช่นเดียวกันนั่นเอง เชื่อกันว่าสองสิ่งที่มันจะบ่งบอกธาตุแท้ของเราแต่ละคนได้ถูกต้องและแม่นยำที่สุดนั้นมันก็คือ ความอดทนในวันที่ชีวิตของคุณแต่ละคนนั้นยังไม่มีอะไรเลยสักอย่างในชีวิต และทัศนคติมุมมองชีวิตที่คุณมีต่อผู้อื่นในวันที่ชีวิตคุณนั้นมีพร้อมทุกอย่างแล้วนั่นเอง ซึ่งในการที่คุณแต่ละคนมีความอดทนที่จะพยายามทำสิ่งต่างๆในชีวิตนั้น มันก็ย่อมที่จะเปรียบเสมือนสิ่งที่มันจะบ่งชี้ให้เห็นถึงว่า คุณแต่ละคนนั้นคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นมากแค่ไหนกันได้เหมือนกันนั่นเอง ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับทัศนคติของพวกคุณในวันที่คุณแต่ละคนนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่าง จุดที่สูงที่สุดในชีวิตที่มันแสนงดงามเหล่านั้น มันก็สามารถนำพาตัวของพวกคุณไปยังจุดที่ต่ำสุดในชีวิตได้เช่นเดียวกัน สองสิ่งที่จะบ่งบอกธาตุแท้ของเราแต่ละคนได้ดีที่สุดนั่นก็คือความอดทนในวันที่ชีวิตของคุณไม่มีอะไรเลยสักอย่าง และทัศนคติของคุณแต่ละคนในวันที่ชีวิตของพวกคุณทุกคนนั้นมีครบทุกอย่างแล้วในชีวิต สถานีแห่งแรงบันดาลใจ